พิมพ์วิไลแฉยับสวยเว็บพนันใครได้ใครส่งท่านครับยังไม่ได้สรุปเลยนะครับ น้องๆเขียนอย่างนี้เนี่ยผมมานั่งตรงนี้เนี่ยผมเป็นรองผบ.ตร.นะเท่ากับผมยอมรับในสิ่งที่คุณพิมพ์วิไลพูด ผมต้องรักษาเกียรติของตำรวจครับขออนุญาตน้องๆที่เสนอข่าวผมถึงบอกไงครับการถ่ายทอดสดเป็นเรื่องที่ดีครับจะได้รู้เรื่องจริงแต่ถ้าท่านเขียนอย่างนี้เนี่ยท่านอย่าเสนอเลยครับ ท่านปิดการถ่ายทอดสดดีกว่าเพราะท่านเขียนฝ่ายเดียวแล้วผมนั่งอยู่พลตำรวจเอกพลตำรวจโทพลตำรวจตรีแสดงว่าผมยอมรับในสิ่งที่คุณพิมพ์วิไลพูดใช่ไหม
ครับครับ
ผม
อันนี้สื่อ
ไม่ใช่ของขึ้นนะฮะผมรักษาเกียรติพี่โจ๊กก็ต้องรักษาเกียรติตำรวจ
เข้าใจเข้าใจท่าน
นะฮะ
พรชัย
ท่านฟังแล้วท่านรู้สึกยังไงครับเอางี้ก่อนดีกว่า เพราะฉะนั้นที่คุณวนิกาพูดว่าจู่หัวไม่เป็นไรเขาเขียนว่าตำรวจรับสวยครับ เรารับหรือเปล่ายังไม่รู้เลยวันนี้ ศาลยังไม่ตัดสินเลยครับ
ครับครับครับ
แต่ว่าถามว่ามีไหมผมก็ไม่ปฏิเสธแล้วผมก็ไม่รับผมพูดอย่างนี้แล้วกันกลางๆนะครับ อย่ามาเถียงกันเรื่องนี้เลยครับ
ครับ
มันแต่ผมรักษาเกียรติของผมเท่านั้นเองเพราะผมนั่งที่นี่ครับ
เข้า เข้าใจครับท่านเข้าใจ
ผมมีเกียรตินะฮะ